พี่น้องเอ้ยกระสอบหนึ่ง <laughs> ที่ออกจากกะละมังก็เต็มกระสอบ
จริง
ปวดตาผมก็เป็นไม่ใช่แล้วก็แข็ง เออ
หนูหนูนะขา
ห้วยนาไป
<laughs> ห้อยหนาว่าซะเอาเห็ดปวกตาบมาห้อยหนา
อันนี้ <laughs> ได้ดอกเดียวกับอันได้ 10ดอกกับพุ่นนะ
อันนี้วงเก็บมาอันนี้วงเก็บมานี่กับแกง
อืม
เห็ดปวกตาบกับเห็ดปวก
งามนั่น
อืม
เออ
นี่จังสี่
ห้วยนา ดอกจุ๋มมันน่ะ
นี่
แม่ก็ลูก
ก็สิบ่ตาบบ่จังซี่
<laughs>
ตาบตัวหาขาบ่มีเด้อตัดออกแล้วมันเปื่อย
หนีโควิดไปกินเห็ดที่น้ำมันนอกเฮา
บอกยายไหมมาเก็บเห็ดเด้อ รถ
นี่โควิดเข้าป่าเก็บเห็ด
ปิ่งเนาะ
อยากปลาก็ลงน้อง
อืม
อยากเก็บเป็นย่างเป็นโคก
แม่น
ให้เข้าป่าเข้า
อีหยัง
เอาผ้าขาวมาคลุม
เฮ็ดบาปมันหลาย
เออเดี๋ยวก็ได้ขึ้นหรอก
เฮ็ดบาปหลาย
เปิดเบอร์มันมาเปิดเบอร์อะไร มันผ่าเข้า
คันผ้าขาวคลุมก็จะสิกระตามาเลย
เดี๋ยวให้เห็นหนามาเปิดเบอร์เรา
หือบ่ได้หือบ่ได้พี่น้อง
สิ
มันสิมุน
หัก
เบิ่งส่ำนี้ล่ะ เสียดายขามันก็เอา ยามใดล่ะสิเมี้ยนขาแล้วนี่ มื้อนั้นได้สองกระด้งก็นอนบักเที่ยงคืนพู้นน่ะ หนีโควิดเข้าป่าหาเห็ด
สังใจขาว
เอาฮอดขาเสียดาย ออนซอน เมี้ยนตีนแล้วก็เทลงแช่น้ำ
น่ะไปเปิดไทยได้หมอนพระจันทร์
เอ๊ะ
<laughs>
ล่างแล้วก็ไปแจ้งนี่ในหมอนเขาแจ้งไว้
อันนี้ล้างแล้วละเด้
เออ
อ
นี่แจ้งนี่
เตรียมพร้อม
อัน
เหลือหน่อยๆ
แล้ว
นี้ก็
แต่อยากจะมา
กำลัง
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
คิดเขามา
ไปเบิ่ง
เมื่อยบ่อีกบ้านแล้ว ริมคลอง อันอยู่ใต้อันไอ้ตี อยู่หม่องอันหม่องอาทิตย์ตัดต้นไม้ ไอ้ตัดต้นไผ่แม่นบ่ไปทางนี้
โอ้แกงมาก
อันในไอ้เครือหัวลิง
สำรวจครัว
เขา
ยัง
เพีย
เมื่อบุรีเรื่องทั่วหรอวะ
แกงเห็ด แกงเห็ดปวกตากก็มี เห็ดปวกถ่าน อ้อ เห็ดถ่านก็มี อยากบ่พี่น้องอยากบ่
น้อง ตัดเอาตัดเอา
ปิดไว้ปิดไว้
เป็นไงเราก็ได้จังซี่แล้วโลดก็ดอกตุ้มตูมหมองเล่าพอนะมันไปพอ อ๋อเขาบ่ได้เดินแบบนั้น
ธุรกิจ ส่งออก เข่งปลาทู เฮ็ดมาก็ เซาเฮ็ดเข่ง ล้างเห็ด
เข่งเอาไว้ที่หลังตอนนี้ หาเห็ดก่อน
ขอบ่มีเด้อคนเดียว
ขอบเบิดพอดีเห็ดก็มา
<laughs> ขอเบิด พอดีเฮ็ดมาเลยมีเวลาได้เก็บซอย
อันขั้นขี้คานก็เมียนเบิดเลยเด้อค่ะนี่ขามันนี่ อันท่านดอกใดแข็งๆใหญ่ๆก็เอาอยู่
แต่อยากเบิ่งกับเปิดเบิ่งในโทรศัพท์ตอนเขาเก็บนั่น เขาบันทึกไว้ในหันตั้งหลาย
พากันฮู้ฮู้ฮู้เห็นดอกใดแรกๆเนาะ อ่อนซ้อนแฮง
นั่งจองเลย
<laughs> ยายนูนเด้ อิบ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 ข่อยขี้อยู่ข่อยขี้อยู่ อันคัน
หวงไว้
เออคันหลายกะอันข่อยขี้บ่ทันได้แล้วเด้ออย่ามาเด้อ คันอันหม้องใดดอกน้อยๆก็โอ้ข่อยเหี่ยวอยู่อย่าฟ้าวมา เราเอาฮอดขาพี่น้องเอ้ย ขามันแข็งดีอยู่
บ้าน
มันถูก
มัน
เราเนาะ
ฝน
จั่งหยำ
มันถูก
มันกำลัง
นี่
ฝน
อันดอกยาวๆจั่งซี้เนาะ อันล้างสดๆแล้วก็เอาไปผัดน้ำมันเนาะ บ่ต้องใส่น้ำตาลเลยมันหวาน
เก็บเมื่อวานมื้อเช้านี่เฮ็ด ตุ๊ปุ๊จีปีอยู่
เอ้าอันมันแจ้งออกมามันจั่งแนมเห็นเดะนี่ ถ้ามืดนี่คือบ่เห็นเลย
วันนี้เก็บไปย่างกลับมาเอ้า
พ้อ
ว่า ก็ยังเห็นอยู่คือเก่าอยู่ เหยียบก็มี ไทยสวนนี่โน่นแหล้วจะเป็นแต่เบิ่ง ตาเปล่าอยู่
มันนั่นสะอาดเนาะ มันแปลน อันนี้มันรกใบไม้
เกี่ยงดอกใหญ่
อันนี้มันก็สะอาดอยู่ แต่ว่าใบไม้มันทับถมหลาย
ลบก็ลบง่ายบ่ได้จิ้มยากดึงเอาโลด
นำริมคลองนะ พู้นน่ะขาโอ๊ย
อันนี้ดึงยากขาด
อ่อนซอน
มันถือฝนสิเรื่องขึ้นก่อนสิแจ้ง
อันก็มันสิยาวนี่เพราะหยังใบไม้มันหนา มันก็
มันหมุนขึ้น
มันหม่นขึ้นกว่ามันจะสุดน่ะ
ฟ้าบึ้มบึ้มบึ้มมาอีกแล้ว
เนี่ย รถที่มันเปื่อยทิ้งอะ จั่งซี้ล่ะ
ถืกฝนซื่อดอก
พี่น้อง
มันเฒ่าแล้ว
ฟ้าฮ้องบึ้มบึ้มอยู่
นี่ค่ะ มันฟ้าผ่าว่าซั่นเพิ่นลงมา
เสียดาย เก็บเอาหมด ผู้ใดหาเห็ดป่านี่ต้องเข้าใจ ต้อง มันเป็นเห็ดแบบนี้เนาะ มันต้องหื้อหา เปิดหาไง เพราะว่ามันเป็นหมู่ เป็นดอกซ้อนอยู่
ส่ำนี้ล่ะเนาะ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ
มาเด้อ มื้อหน้าไปเก็บนำกันเด้อ
น้ำลายไหลนำ เอาดอกใหญ่ๆ มาอันนั้นดูล่ะรถ เดี๋ยวมื้อหน้ามีโอกาสไปเก็บ
มื้อแลงก็ตำป่นดอกใหญ่นี่ กินส่ำนี้ก็พอ เออ กินดอกใหญ่ๆ ส่ำนี้ก็พอ มื้อแลงนี่เด้อ ส่ำนี้พอ อันนี้ก็นึ่งไว้แช่ตู้ไว้ซะก่อน
ใหญ่กว่าฝ่ามือ
เออ